สวัสดีจ้า นางก็ได้มาเฮ็ดกับข้าวสู่พี่น้องกินจ้า มื้อนี้นางสิอบปลาส้มเด้อจ้าพี่น้อง ปลาส้มนางก็สิตั้งไฟที่ร้อยแปดสิบ แล้วก็สิอบสิบนาทีก่อนนะจ้า เดี๋ยวนางสิปรับลงมาเหลือสิบนาทีจ้า จ้า ลอง ลองเฮ็ดเบิ่งจ้า แล้วบัดทีนี้นางก็สิพาพี่น้องมาตำแจ่ว ตำแจ่วบักพริกหยวกเราจ้า นางก็ได้เสียบหอมเสียบกระเทียม แล้วก็เอาบักพริกลงไปย่างจ้า ย่างลงในเตาเรานี่ล่ะ เตาย่างเตาไฟฟ้านางนี่ล่ะจ้า นางสิย่างจนมันสุกเลยจ้าพี่น้อง นี่จ้า ย่างไปย่างมามันบ่คือจั่งอั่นเอาออกจากไม้จ้ะ เอาออกจากไม้จ้ะพี่น้อง ย่างในไม้เป็นจั่งใดบุเกะกะก็เลยได้ถอดออกจากไม้จ้า นางก็ปรับไฟขึ้นอีกจ้ะ คือทรงบ่ร้อนปานใด นานสุกใจร้อนก่อนไฟจ้ะพี่น้อง ปิ้งไปปิ้งมาก็เริ่มเหี่ยวแล้วจ้า สลับกลับมาเบิ่งปลาจ้า ปลาก็สุกอยู่จ้า แต่ว่านางต้องการให้มันแห้งกว่านี้ นางก็เอากลับเข้าไปอีกจ้า กลับเข้าไปอีกร้อยแปดสิบองศาคือเก่า สิบนาทีคือเก่าล่ะจ้าพี่น้อง นี่จ้า อบไปอีกจ้า แล้วก็มาเบิ่งบักพริกเราก็ได้พอดีจ้า บักพริกได้พอดีแล้ว นางก็สิมาปอก ปอกเปลือกอั่น ลอก ลอกเปลือกมันออกเนาะจ้ะเนาะ เปลือกที่มันอั่นไหม้ที่มันเหี่ยวน่ะเนาะ นางก็จะลอกออกจ้ะ ลอกออกจนเบิดพู้นล่ะ มัน นางก็ลองเฮ็ดลองเบิ่งจ้ะพี่น้อง บรรยายเอง ตั้งกล้องก็ยังบ่ทันได้เป็น เฮ็ดอั่น คันเฮ็ดอั่นได้ผิดพลาดประการใดก็ขอ อั่น ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ นางก็เฮ็ดเงอะๆงะๆ อยากเฮ็ดแบบมีหลากหลายไปจั่งซี้นะจ้ะ บ่อยากเฮ็ดพาพี่น้องนั่งกินอย่างเดียว ก็อยากเฮ็ดแบบแตกต่างออกไปแหน่จ้ะ หวังว่าพี่น้องก็คือจั่งสิให้อั่นอภัยนางเนาะจ้ะเนาะ ค่อยเฮ็ดค่อยตัดไปนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง คนบ่เก่งเนาะ ได้เท่านี้ก็เอา นางก็ดีใจอยู่ดอก นี่จ้ะ นางก็ค่อยปอก ปอกไปแล้วก็มาอั่นเอาหอมกับกระเทียมใส่ครก ใส่ครกว่าสิตำก็บ่ได้ตำจ้ะพี่น้อง ลืมหั่นบักพริกก็เลยหั่นบักพริกอีก หั่นบักพริกไว้ก่อนจ้ะ เพราะว่ายามเราตำมันก็ค่อยจะตำง่ายเทื่อเดียว มันค่อยได้ตำเทื่อเดียวโลดจั่งซี้นะ นางก็มาหั่นบักพริก หั่นบักพริก หั่นแล้วแล้วตำได้ยอกๆบึดเดียว กลับคืนไปเบิ่งหม้อปลาอีกจ้ะพี่น้อง โอ้ย จะมันเฮ็ดยากเด้อ เฮ็ดบ่เป็นเนาะ ปลาก็เหลืองพอดี เอาออกจากหม้อแล้วจ้ะนี่จ้า ปลานาง บัดนี้นางก็เอาบักกระเทียมกับหอมแดงกับบักพริกเข้าไปอบใหม่เพื่อว่าสิกินกับปลาส้มจ้ะ กลับคืนมาตำหอมกับกระเทียมอีกกับบักพริกเราจ้ะทีนี้ ตำไปให้มันแหลกอะจ้ะ แต่ว่านางบ่เอาแหลกหลาย เอาพอบุบๆนี่ล่ะจ้ะ พอโยะๆนี่ล่ะนั่นจ้ะ บ่แหลกปานใด หอมนี่คันบ่ซอยตำยากนะจ้ะพี่น้อง บ่คือหอมบ้านเราหอมแขก นางก็เอาบักพริกลงไปตำจ้ะ เอาบักพริกลงไปตำ เสียงครกก็ดังดีขนาดเลยพี่น้อง เสียงครกนี่ดังโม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 งอยู่ปานระฆัง นางก็ตำไปเรื่อยเรื่อยล่ะจ้า ตำจนพอใจพู้นล่ะ ดีคันเราบ่ คันเราบ่หั่นก่อนจั่งซี้ มันจะตำบ่แหลก มันสิเป็นยุ่ยๆยางๆเด้อจ้า นางก็ตำมาได้พอระดับหนึ่งแล้ว บัดทีนี้นางก็สิใส่เครื่องเด้อจ้ะพี่น้อง โอ๊ย นางคือเว้าไปก่อนล่ะหนิ ตำยังบ่ทันได้แล้วอยู่บรรยายไปก่อนแล้วตั่วหนิ มือใหม่ มือใหม่หัดบรรยายเนาะจ้ะพี่น้อง จ้า พอแล้วหั้นนี่ เขย่าเขย่าจ้ะน้ำปลาร้าจ้า น้ำปลาร้าต้มสุก ใส่ประมาณสองช้อนพู้นล่ะจ้า พู้นน่ะ อันนี้มันเป็นจองเนาะ จองใหญ่เรา แล้วก็ใส่น้ำปลา ใส่น้ำปลานำจ้า ที่แรกว่าสิใส่เบิดพู้น โอ๊ย คันมันเกลือใส่เบิดนี่มันเค็มนะพี่น้อง ใส่ชูรสลงไปนำจ้า ชูรสจ้า ติ๊ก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  ใส่น้อยน้อยก่อนจ้า นั่นล่ะ นางก็ตำบัดทีนี้ตำให้มันเข้ากันจ้ะพี่น้อง ตำให้มันเข้ากัน ซิมเบิ่งจ้า แซ่บนัวพอดีเลยจ้ะพี่น้อง นางก็ อั่น พอดี กินง่ายง่ายนั่นล่ะจ้ะ พอมันพอดีแล้วนางก็เลย อั่น บีบบักนาวลงจ้ะ บีบเพื่อความหอม แล้วก็ใส่หอมที่ หอมป้อมกับหอมบั่วที่เราซอยไว้ท่าใส่แจ่วนั่นล่ะจ้ะ นี่จ้ะแจ่วบักพริกดิบนาง ง่ายง่ายจ้ะพี่น้อง กินเฮ็ดอยู่ผู้เดียวเฮ็ดกินง่ายง่ายเนาะ เสียงครกนี่ บู๊ย ตอนขวด อั่น ขวดสากนี่บ่เท่าใดดอกพี่น้อง ตอนขวดครกนี่ดังโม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 งอยู่ จ้าพี่น้องเป็นตาแซ่บตาแซ่บ ขวดไปให้มันหมดเลย เอาให้หมดเลยเสียดาย นี่จ้าเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาเสิร์ฟพร้อมผักเราจ้า ผักเรา แจ่วบักพริกดิบเรา อบปลาส้มปลาแซลมอนปลาส้มเรา แล้วก็มีมะเขือต้ม มีผักกวางตุ้ง ผักสดก็มีมะระ ใบบัวบกเราจ้า มาเด้อจ้า มาแซ่บนำนางเอก